สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชานี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของเรากันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด เรามาดูนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สองใหญ่นะคะ เขาให้หาผลบวก อ่าเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งเขาให้โจทย์มานะคะ สองร้อยสี่สิบห้า บวกด้วย สองร้อยสามสิบสี่ อ่าแล้วเขาให้อะไรมาคะ รูปภาพใช่ไหมคะ อ่าฝั่งสีเหลือง ฝั่งสีเหลืองจะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า ฝั่งสีน้ำเงินจะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสามสิบสี่ อ่าเรามาดูตารางร้อยนะคะ ตารางร้อยฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ อ่ามีสองตารางก็คือสองร้อยตารางสิบกี่สิบคะหนึ่งสองสามสี่ อ่าตารางสิบมีสี่นะคะก็คือสี่สิบ ตารางหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าตารางหน่วยนะคะมีห้า อ่าเรามาดู ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ อ่าฝั่งนี้สองร้อยสามสิบสี่ตารางร้อยเท่าไหร่คะสองร้อยตารางสิบ กี่สิบคะสามสิบมาหนึ่งสองสาม ตารางหน่วยหนึ่งสองสามสี่อ่ะตารางหน่วยมีสี่หน่วยอ่าเรามาดูนะคะอ่าวิธีการหาคำตอบ อ่า ให้เอาตารางร้อยบวกตารางร้อยตารางสิบบวกกับตารางสิบ ตารางหน่วยบวกกับตารางหน่วยอ่านะคะให้นักเรียนหัดเป็นนิสัยนะคะเวลาบวก ลบให้นักเรียนบวกลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะหรือบวกจาก ตารางหน่วยก่อนอ่าเราเอา ตารางหน่วยบวกกับตารางหน่วยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าอ่าแปลว่า หลักหน่วยของเรานะคะบวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะได้เก้านะคะให้นักเรียนตอบเป็นเลขไทยนะคะหลักหน่วยของเราจะตั้งไว้ข้างหลังหลังสุดเลยนะคะ อ่าต่อไปมาดูตารางสิบหรือหลักสิบของเรากันบ้างอ่าเดี๋ยวให้นักเรียนนับดูนะคะรวมกันว่ามีกี่สิบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปลว่าหลักสิบของเราเป็นเท่าไหร่คะเป็นเจ็ด อ่านะคะ อ่าให้เขียนเลขไทยแบบนี้นะคะอ่าหลักสิบของเรานะคะเจ็ดสิบ กี่ร้อยคะหนึ่งสองสามสี่ สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยนะคะ หน่วยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่า นี่คือคำตอบนะคะ อ่าสำหรับข้อที่สองข้อที่สามครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะในหน้าที่สี่สิบเอ็ดอ่าต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดในหน้าสี่สิบสองนะคะหน้าสี่สิบสองเป็นการหาผลบวก โดยการตั้งบวกแบบไม่มีการทดอ่าไม่มีการทดนะคะง่ายๆนะคะอ่าเรามาดูนะคะในข้อที่หนึ่ง อ่าข้อที่หนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะเขาให้จำนวนอะไรมาบวกกับจำนวนอะไรคะเขาให้หนึ่งร้อยสองบวกกับสองร้อย สิบเอ็ด อ่าหนึ่งร้อยสองเป็นตัวตั้งอ่าหนึ่งร้อยสองจะอยู่แถวข้างบนนะคะ แล้วก็ สองร้อยสิบเอ็ดเป็นตัวบวกจะอยู่แถวล่างนะคะ อ่าวิธีการค่ะบวกจากหลักอะไรก่อนคะครูเบนบอกเสมอหลักหน่วยสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ อ่าเอาสองไว้ในใจยกมาหนึ่งแล้วนับต่อเลยสองแล้วสาม อ่าเขียนเลขสามอาราบิกก่อนนะคะ อ่าต่อไปศูนย์บวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะได้ หนึ่งอ่าเวลาเขียนครูเบนย้ำนะคะเวลาเขียนให้นักเรียนเขียนให้ตรงหลัก บวกหลักหน่วยตั้งให้ตรงหลักหน่วยนะคะบวกหลักสิบตั้งให้ตรงหลักสิบอ่าต่อไปเรามาบวกหลักร้อย หลักร้อยของเราก็คือหนึ่งบวกกับสองได้เท่าไหร่คะ เอาสองไว้ในใจยกมาหนึ่งแล้วนับต่อสองแล้วสาม อ่านักเรียนจะเห็นว่าครูเบนนะคะเวลาตั้งหลักตั้งให้ตรงนะคะบวกหลักไหนตั้งหลักนั้นนะคะ อ่านะคะนี่คือวิธีการเขียนอ่ะเสร็จแล้วยังเอ่ยยังนะคะให้นักเรียนตอบเวลาตอบให้ตอบเป็นเลขไทยนะคะ อ่าเวลาตอบสามารถเขียนชิดๆกันได้นะคะไม่ต้องให้ตรงหลักข้างบนนะคะ สามร้อยสิบสาม อ่านะคะ อ่านะคะส่วนข้อที่เหลือนะคะก็คือข้อที่สอง สาม สี่ในหน้าที่ สี่สิบสองนะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะไม่ยากเลยนะคะอ่าต่อไป อ่าต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบสามนะคะสี่สิบสามเป็นการหาผลบวกเหมือนเดิมนะคะ อ่า บวกเหมือนเดิมเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่ะเรามาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะข้อที่หนึ่ง สามร้อยสามสิบหกบวกด้วยสองร้อยสี่สิบเอ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่าให้นักเรียนตั้งวิธีทำ อ่ามันมีอยู่แล้วนะคะ อ่า สามร้อยสามสิบหกเป็นตัวตั้งสองร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นตัว บวกอ่าเวลาบวกเราบวกจากหลังก่อนนะคะหรือหลักหน่วยก่อน บวกหลักหน่วยเสร็จไปหลักสิบบวกหลักหลักสิบเสร็จไปหลักร้อยนะคะบวกไปทีละหลักนะคะ อ่าอันดับแรกเรามาบวกหลักหน่วยของเรากันก่อนนะคะ หกบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะเอาหกไว้ในใจยกมาหนึ่งแล้วนับต่อหกแล้ว เจ็ด อ่าเขียนให้ตรงหลักแบบนี้นะคะบวกหลักหน่วยตั้งให้ตรงหลักหน่วย ต่อไปหลักสิบของเรานะคะเลขอะไรกับเลขอะไรคะ เลขสามกับเลขสี่ สามบวกสี่ อ่าสามกับสี่ตัวไหนมีค่ามากคะสี่เอาไว้ในใจยกมา สามแล้วนับต่อเลยค่ะสี่แล้วห้าหกเจ็ดอ่าสามบวกสี่ได้เจ็ดตั้งให้ตรงแบบนี้นะคะ ตั้งให้ตรงหลักถ้าใครตั้งตั้งไม่ตรงหลักครูเบญจะไม่ตรวจให้นะคะ อ่าต่อไปหลักร้อยหลักร้อยของเรานะคะ อะไรบวกกับอะไรคะ สามบวกกับสอง สามกับสองตัวไหนมีค่ามากคะก็คือสาม เอาไว้ ในใจยกอะไรขึ้นมาคะ ยกสอง สามแล้วนับต่อเลยค่ะสามแล้วสี่ห้า สามบวกสองได้ห้า อ่าเราบวกเสร็จแล้วนะคะตั้งให้ตรงหลักให้สวยเหมือนของครูแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปเมื่อบวกเสร็จแล้วให้ตอบเป็นเลขอะไรคะ เลขไทยตอบเลยค่ะห้าร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดนะคะห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่าเวลาเราตอบเราไม่ต้องตั้งไปตั้งให้ตรงข้างบนนะคะ เราสามารถตอบชิดได้เลยแต่สามบรรทัดนี้ ตัวตั้งตัวบวกแล้วก็ผลลัพธ์ต้องตรงกันนะคะย้ำนะคะอ่าสำหรับงานที่ส่งครูเบนวันนี้มีสามหน้าด้วยกันนะคะก็คือหน้าสี่สิบเอ็ด หน้าสี่สิบสองนะคะแล้วก็หน้าสี่สิบสามนะคะทำเสร็จ ถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ